กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้พบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบว์บารมีพระเครื่องครับพี่ๆนะครับมากันในยามบ่ายๆเย็นๆครับสนใจรายการใดครับพี่ติดต่อสอบถามนะครับร้านน้องโบว์บารมีพระเครื่องครับนี่ครับศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดครับย้ำอีกครั้งครับศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด มีสแกน คิว อาร์ Code นะครับมีเก็บปลายทางนะครับสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้เลยนะครับมีสมาชิกมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ท่านนะครับนะเป็นยอดการันตีนะครับส่งของจริงส่งของทุกวันนะครับพี่นะอ่านะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับนะที่ยังไม่กล้าตัดสินใจครับนะครับนี่ลองดูนะครับนะมี นะครับนี่อ่า มีมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะครับนะยอดการันตีได้เลยนะครับพี่ส่งของจริงแน่นอนนะครับรับประกันนะครับพี่นะส่งของจริงแน่นอนรับประกัน อ่ะนะครับวันนี้มีอะไรบ้างครับพี่เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับนะติดตามชมกันนะครับวันนี้ก็มีหลากหลายรายการนะครับนะมีซุ้มกอเอ้ยมี อ่าผงสุพรรณนี่พี่มีมาสองรายการนะวันนี้มีมาเสิร์ฟถึงบ้านเลยพี่นะครับนะลูกค้ามาเสิร์ฟถึงบ้านเลย นะครับสวยๆนะครับนะ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับพี่เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับนะรายการแรกครับพี่รายการที่หนึ่ง นะครับนี่ รายการที่หนึ่งครับพี่เป็นพระสมเด็จนะครับนะเป็นพระสมเด็จเนื้อสวยครับพี่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับเป็นฐานแซม นะครับพี่เป็นฐานแซมเนื้อสวยงามมากๆนะครับพี่นี่เนื้อหนึบนะ อ่าเนื้อหนึบนะครับนะมีคราบนี่ครับความเก่าครับพี่นี่ โอ้โหเนื้อหาหนึบสวยนะครับนี่หมายเลขหนึ่ง นี่ครับพี่พี่ นะครับ ขอบตัดครูดเลยนะครับนะหมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปครับพี่หมายเลขสองครับนี่ หมายเลขสองเป็นพระผงสุพรรณนะครับเป็นเนื้อดินนี่เลยเก่าๆแห้งๆผิวหิ่งๆเลยนะครับนี่ได้ เขาออกมาแบบผิวแบบอยู่ในตะกร้าแบบนั่นเลยนะครับพี่นะ นี่ครับ หมายเลขสองครับพี่เป็นเนื้อดินนะครับเราเป็นพระเนื้อดินครับนี่พระผงสุพรรณนะครับ โอ้โหองค์นี้ครับพี่มีความเก่านะครับพี่นะมีความเก่า นะครับนี่ ผงสุพรรณเนื้อดินครับพี่เป็นพระกุนะครับนะเป็นพระกุเนื้อดินครับ พบกันในยามเย็นๆนะครับพี่นะวันนี้มีลูกค้ามาหาถึงบ้านนะครับนี่ออกไปเพิ่งกลับมานะครับแล้วออกไปข้างนอกก็ต้องรีบกลับมานะครับนี่มารอที่บ้านเลย อ่ะนะครับหมายเลขสองครับพี่ ต่อไปครับหมายเลขสามครับอากาศร้อนมากๆนะพี่นะนี่หมายเลขสามครับพี่ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับนี่วัดระฆัง ตรงนี้เนื้อฉ่ำสวยนะครับนี่รอยปีรอยแยกครับ เป็นเกศทะลุซุ้มนะครับนะวัดระฆังเนื้อฉ่ำสวยเลย นะครับนะพิมพ์ก็แตกต่างกันออกไปนะครับนะพิมพ์ก็มีแตกต่างกันออกไปครับพี่เนื้อหานี่ก็ยังมีหนึบมีแก่ง นะครับนะมีหนึบมีแก่งก็แตกต่างกันออกไปครับพี่เนี่ย หมายเลขสามครับ ต่อไปครับหมายเลขสี่ หมายเลขสี่ครับโอ้โหหมายเลขสี่นี่เป็นนี้เลยพี่นะครับนะผิวแบบเนี่ยครับ นะครับนะองค์นี้มีคราบนะครับนะเป็นคราบดำเนี่ยนะครับนี่เป็นแบบคราบดำๆดำๆอย่างนี้เลยนะครับพี่ เหมือนเป็นคราบลักนะครับพี่นะมีคราบลักติดกัน นะครับพอดีข้างบ้านนะครับมาทำ อ่า เพิ่มเติมนะครับพี่นะข้างบ้านทำกระจกนะครับพี่นะมีเสียง เจียเสียงตัดนะครับพี่นะถ้าเข้าไปรบกวนนะต้องกราบขอประทานอภัยครับพี่ นะครับจังเวลากันพอดีนะครับพี่นะจังเวลากันพอดี หมายเลขสี่ครับพี่พิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มนะครับพี่วันนี้มาแบ่งปันของสวยๆนะครับนะเก็บสะสมกันครับพี่เนี่ย หมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านี่ครับหมายเลขห้าได้ไหมหนึ่งองค์นะครับพี่หมายเลขห้านี่จะเป็น อ่าพระสมเด็จนะครับนะหลัง อ่าเขาเรียกหลังอะไรอรหันต์นะพี่นะหลังอรหันต์เนี่ยพี่นะครับนะเป็นยัน นะครับเหมือนมีแบบประทับลงไปนะครับนะแล้วก็มีอักขระสามตัว นะครับเนี่ย เนื้อสวยนะครับพี่นะเนื้อสวยช่ำๆเลย เป็นพระสมเด็จนะครับนะหลังมีคำว่าอรหันต์นะครับพี่อรหังอะไรนะพี่นะเนี่ย นะครับเนื้อเหลืองสวยๆเลยนะครับพี่ พี่ นี่นะครับนะชัดๆนะครับพี่ชัดๆเลย อ่ะ หมายเลขห้าครับพี่หมายเลขห้า ต่อไปครับพี่หมายเลขหกครับ นี่อ่ะหมายเลขหกเอาเป็นนี้ดีกว่าเอานะพี่ หมายเลขหกเป็นสมเด็จมีคราบกุนะครับพี่นะมีคราบกุเก่าครับพี่นี่อ่ะ ตรงนี้ครับ ตรงนี้พระสมเด็จมีคราบกุนะครับนะเป็นพระสมเด็จลงกุโอ้โหนะครับพี่ คราบตะไคร่ขึ้นแบบโอ้โหดำปื๋อเลยนะพี่นะ เนื้อหาหนึบแก่งครับพี่องค์นี้ออก มีคราบกุเก่านะครับพี่นะมีคราบกุเก่าหมายเลขหกครับ มากันในยามเย็นๆนะครับพี่นะก็ลองชมลอง อ่าดูกันนะครับนะเผื่อมีถูกใจก็จำหมายเลขจำ อี พี ให้ดีนะครับพี่นะจำหมายเลขจำ อี พี ให้ดี นะครับองค์นี้เนื้อหนึบแกร่งนะครับนะเนื้อหนึบแกร่งครับหมายเลขหก หมายเลขเจ็ดครับนี่ อ่ะ หมายเลขเจ็ดพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับนะองค์นี้มีคราบไข่ครับพี่มีคราบรักติดนะครับนะตามซอกนะครับแบบนี้น้องได้มาก็หลายสิบองค์อยู่นะพี่นะได้มาหลายสิบองค์เลยนะครับเนื้อหาในใกล้เคียงกันเลย นะครับเนื้อหาในใกล้เคียงกันเลยแล้วก็มีคราบเนี่ยเหมือนเหมือนกันเลยนะครับพี่นะเดี๋ยวบางท่านจะแปลกใจเอ๊ะทำไมเหมือนกันนะครับนี่อ่ะ นะครับพี่น้องได้มาเนี่ยพระเขาไม่ได้สร้างแบบว่า นะครับนะแค่ องค์สององค์นะพี่นะสร้างเนี่ยเป็น หลายร้อยหลายพันนะครับพี่นี่ เนื้อสวยมากๆนะครับพี่องค์นี้ครับ สมเด็จวัดระฆัง เกศทะลุซุ้มพิมพ์ใหญ่ครับพี่หมายเลขเจ็ด ร้อนมากๆนะพี่นะฝนก็ไม่ตกนะพี่พอตกก็ลมแรงขึ้นมาอีกอือหือ นะครับต่อไปหมายเลขแปดครับ นี่ครับ หมายเลขแปดนี่น่าจะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับพี่นะเนี่ยเห็นแบบหูแบบ ช่วงหูแหลมๆอย่างเงี้ยนะพี่นะเนี่ยช่วงหูจะแหลมๆสองข้างเนี่ย นะครับนะน้องสันนิษฐานว่ารายการนี้น่าจะเป็นพิมพ์เกศบัวตูม นะครับพี่นะเนื้อสวยนวลเลยครับพี่ตรงนี้ ขอบด้านข้างครับพี่ยุบยุบ นี่ครับหมายเลขแปดนะครับพี่หมายเลขแปด เกศบัวตูมครับ ต่อไปหมายเลขเก้า นี่ครับหมายเลขเก้า หมายเลขเก้าเป็นอ่า เกศทะลุซุ้มนะครับพี่นะพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับ ตรงนี้เนื้อฉ่ำออก โซนอ่าเกว่านดอกไม้เลยนะพี่นะนี่ ว่านเกสรดอกไม้นะครับนะเนื้อออกสีอ่าเหลืองนวลๆครับนี่รอยแยะ มวลสารแยกตัวกันครับพี่นี่ ก็พี่ๆหลายท่านนะพี่นะที่ทำแบบงานกลางแจ้งนะครับก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเนาะครับเนาะโอ้โหร้อนจริงๆพี่นะครับขนาดน้องอยู่ในร่มนี่แบบเดินแค่แป๊บเดียวอาบน้ำออกมานี่ก็ ชุ่มอ่ะพี่นะครับเหงื่อนี่ชุ่มเลย นะครับโอ้โหดูก้อนมวลสารนี่ครับเม็ดขาว นี่หมายเลขเก้านะครับพี่นะหมายเลขเก้าครับ นี่ก็มาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะครับมีมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆก็ ฝากพี่ๆติดตามชมนะครับนะติดตามชมว่าจะมีอะไรมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะครับเราเป็นของดีๆทั้งนั้นนะพี่นะของดีๆทั้งนั้นครับพี่นี่หมายเลขสิบครับ หมายเลขสิบนะครับนะตลับ นะครับนี่ลงยา นะครับยกซุ้มหัวสิงนะพี่นี่อ่ะ เนี่ยครับเนื้อสวยเก่ามากครับพี่องค์นี้แก่น้ำมันต่างอิ้วนะครับพี่มีคราบไข เนื้อหาเก่ามากๆครับพี่องค์นี้ องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์สังคตินะครับพี่ๆนะเป็นพิมพ์สังคติโอ้โหมวลสารเยอะมากๆครับพี่เม็ดขาว นี่ครับเม็ดขาวเยอะมากๆนะครับพี่นะ โอเคเดี๋ยวไปนอนเดี๋ยวไปนอน พ่อทำงานแป๊บนึง อ่านะครับนี่ครับเม็ดขาวเยอะมากๆนะครับนะเอาไปนอนรอพ่อไป นี่ครับสวยมากๆนะครับองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์สังคตินะครับพี่ๆนะเป็นพิมพ์สังคติ นะครับสวยฉ่ำมากๆครับเนื้อครับพี่หมายเลข ครับผมไปกันต่อครับพี่หมายเลขที่สิบเอ็ดครับนี่ หมายเลขที่สิบเอ็ดครับนี่โอ้โหนี่องค์แรกเลยครับพี่นะครับองค์นี้มีการเคลือบครับพี่ นะครับผมองค์นี้มีการเคลือบเป็นพระผงสุพรรณนะครับนะเคลือบองค์สีเหลืองๆครับ
พ่อ ห้องนี้ลงอะไรอ่ะ
นี่ครับพี่
น้องสมเด็จอ่ะ
พระสมเด็จ อ่ะเดี๋ยวพ่อทำงานก่อนนะ
ห้องนี้ยาวพระสมเด็จเหรอ
โอเคนี่ครับพี่องค์นี้มีการเคลือบครับ
อุ้ย
มีเคลือบเคลือบสีเหลืองครับนี่
ตัวใหญ่ด้วย
เคลือบเป็นสีเหลืองนะครับนะเป็นเนื้อดินนะครับพี่องค์นี้มีการเคลือบ
อืมก็อันนี้เป็นขาวเลยเหรอ
อืม นี่ครับหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับนะสวยเก่าคลาสสิกดีมากนะครับพี่
ทำแบบกินนมให้หมดนะ
โอเค
อุ้ย
คลาสสิกดีมากๆครับพี่องค์นี้ครับหมายเลขที่สิบเอ็ด
พ่อ
ไปกันต่อครับหมายเลขที่สิบสอง
ทำแบบไปเลยนะ
โอเค หมายเลขที่สิบสองครับนี่องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกครับพี่ๆหลังเรียบนะครับนะเนื้อนึบแก่งครับ พิมพ์ใหญ่อกกระบอกครับพี่องค์นี้ครับเนื้อหาดีนะครับพี่นะเนื้อหาดีนี่ครับ เม็ดมวลสารนะครับพี่ พิมพ์ใหญ่อกกระบอกครับองค์นี้หมายเลขสิบสอง ต่อไปครับหมายเลขสิบสาม
พ่อเขาตัดไม้เหรอ
หมายเลขสิบสามครับโอ้โห
พ่อเขาตัดไม้เรียนเหรอ
ใช่
พ่อ
นี่ครับหมายเลขสิบสามเดี๋ยวสักครู่นะครับ
พ่อแกให้หน่อย ขอบคุณครับ
หมายเลขสิบสามครับพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะหรือพิมพ์อ่าพระประธานนะครับเป็นพิมพ์พระประธานใหญ่
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
นะครับพี่หรือพิมพ์พระแก้ว
ไหนฟ้าทานะ
นี่ครับ นี่ครับเนื้อหาสวยนะครับพี่นะเนื้อหาสวยนะครับออกสีขาวแก้ปูนเปลือกหอยครับพี่พี่ครับ นี่ครับเสียนกลมนะครับ นี่ครับ เนื้อสวยมากๆครับพี่นี่ หมายเลขสิบสามนะครับพี่หมายเลขสิบสามครับพี่องค์นี้ครับ ไปกันต่อครับพี่ไปกันต่อครับหมายเลขสิบสี่ นี่นะครับหมายเลขสิบสี่นี่มีคราบไข่แบบนี้นะครับนะมีคราบไข่นะครับผสมคราบลักนะครับนะ องค์นี้สันนิษฐานว่ามีการลงรักนะครับนะลงรักเก่าครับพี่ นี่ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับ นี่ครับพี่มีร่องรอยคราบลักเก่าๆนะครับนะคราบดำๆติดครับพี่ เนื้อหาสวยมากๆครับเนื้อหนึบแกร่งนะครับพี่นะ นี่ครับเนื้อหาสวยเลยครับพี่ๆ หมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบห้าครับพี่นี่หมายเลขสิบห้านี่นะครับนะอยู่ในตลับนะครับนะยกซุ้มหัวสิงครับพี่ในตลับ นะครับนะองค์นี้สมพระสมกอนะครับนะมีคราบกุครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ ข้างกระหนกครับพี่ใบหน้าใบตาเห็นชัดเลย
ฝรั่งเตอร์
นี่ครับ สวยถูกใจพี่ๆก็ลองติดตามดูนะครับพี่นะมี จำหมายเลขจำ อี พี ให้ดีๆครับพี่อ่ะ ตรงนี้ก็แบ่งปันกันนะพี่นะหมายเลขสิบห้าครับ ไปกันต่อนะครับพี่นะไปกันต่อครับ มีมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะพี่นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับพี่นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ หมายเลขสิบหกนี่ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มเนื้อช่ำๆนะครับนี่ ตะไคร่น้ำนะครับพี่นะขึ้นเป็นจ้ำนี่คราบดำๆนี่ นะครับนี่
ก็
เหมือนลาขึ้นเนื้อเลยนะพี่นะ
นะ
นี่ครับเม็ดแร่นะครับนะสีเขียว เอาไป มีมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะพี่นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับพี่นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ หมายเลขสิบหกนี่ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มเนื้อช่ำๆนะครับนี่ ตะไคร่น้ำนะครับพี่นะขึ้นเป็นจ้ำนี่คราบดำๆนี่ นะครับนี่
ก็
เหมือนลาขึ้นเนื้อเลยนะพี่นะ
นะ
นี่ครับเม็ดแร่นะครับนะสีเขียว เอาไปทิ้งขยะไปลูกไปเอาไปทิ้งขยะ
แล้วก็ลบไปโผล่
นี่ครับโอ้โห เนื้อสวยออกโซนน้ำมันต่างอิ้วครับพี่ๆครับตรงนี้ครับหมายเลขสิบหกนะครับนะ หลังเป็นลายกากหมากเลยนะครับนะ ต่อไปหมายเลขสิบเจ็ดครับ <coughs> หมายเลขสิบเจ็ดนี่เป็นอ่าอกนูนใหญ่นะครับพี่นะเป็นอกนูนใหญ่ครับนี่ น้องได้มาประมาณสามองค์นะพี่นะเป็นพิมพ์อกนูนใหญ่
อยากไม่ดีอ่ะ ทำไม
นะครับมีเมื่อวานหนึ่งองค์
อยากไม่ขึ้นอ่ะ
และหาไม่เจออีกหนึ่งองค์นะพี่นะน้องยังหาไม่เจออีกหนึ่งองค์เนี่ยนะครับนะแต่องค์นี้มีรอยลานนะครับนะบริเวณเนี่ยบริเวณกลางเห็นไหมครับ เป็นพิมพ์อกนูนใหญ่ครับพี่องค์นี้ครับมีแร่ดอกมะขามลอยๆนะครับพี่นะองค์นี้จะย่อนสวยนิดๆนะครับพี่นะย่อนสวยนิดๆครับ เป็นพระสมเด็จนางพญาเป็นพระกุเนื้อดินนะครับ นี่ครับ ลองดูนะครับพี่นะ สิบเจ็ดครับ ไปหมายเลขสิบแปด นี่นะครับหมายเลขสิบแปดครับเป็น เม็ดขนุนนะครับนะเป็นพระกุเนื้อดินกำแพงนะครับเป็นพระกำแพง ลีลาเม็ดขนุนครับพี่องค์นี้เก่ามากๆนะครับนี่ องค์นี้ต้องบอกว่าเก่ามากๆนะครับพี่นี่ดูลีลาเม็ดขนุนครับใบหน้าใบตานะครับเห็นชัดเจนเลย เป็นพระเนื้อดินนะครับพี่ หมายเลขสิบแปดครับ
พ่อ พ่อ
ครับ
มาไว้ตรงนี้นะซอสอ่ะ
ต่อไปหมายเลขสิบเก้า อ่ะนะครับนี่หมายเลขสิบเก้าครับ
ค่ะ ดูนะ ดูนะ
อืมนะครับนี่หมายเลขสิบเก้า
เออ เราเรา
หลังเป็นหลังเรียบนะครับเนี่ยเป็นหลังเรียบนะครับเนื้อหนึบแกงสวย นะครับนี่ด้านหลังเป็นรอยแตกลายอย่างนี้เลยนะพี่นะรอยแตกลายงาลักษณะนี้เลยครับพี่พี่ เนื้อฉ่ำๆสวยๆครับ
ค่ะ
เป็นวัดระฆังนะครับนะพิมพ์อกกระบอกครับพี่ๆนะครับหมายเลขสิบเก้า ต่อไปครับหมายเลขยี่สิบ หมายเลขยี่สิบครับพี่อ่ะ เป็นซุ้มกอข้างกระหนกนะครับพิมพ์ใหญ่สภาพผิวหิ้งครับ
นี้ไปนะ เขาไปมาพระสำเร็จด้วยนะ ป๊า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 หายหาย
ขอบคุณครับนี่ครับ ซอกแขนลึกมากๆครับพี่องค์นี้ผิวเดิมผิวหิ้งนะครับนะ แบบว่านี่ครับ ไม่ ไม่มันเลยนะพี่นะเป็นผิวแบบไม่มันเลยองค์นี้นะครับสภาพผิวแบบหิ้งวางจริงๆนะครับนี่ส้ภาพผิวหิ้งวางจริงๆไปเปิด
กินนำ กินน้ำ
อ่ะนะครับนี่หมายเลขยี่สิบนะครับพี่อ่ะวันนี้ก็มีมาแบ่งปันครับพี่ยี่สิบรายการนะครับนะสนใจรายการใดก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับผมนี่ วันนี้พอดีลูกชายนะครับพี่นะอยู่กับลูกชายโอ้โห ถามเก่งนะครับพี่ตอนนี้ช่วงนี้กำลังถามเก่งนะครับนี่ฝากช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งครั้งครับพี่ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดครับ ย้ำอีกครั้งครับศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด มีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆครับสนใจรายการใดติดต่อสอบถามน้องโบว์บารมีพระเครื่องได้เลยนะครับนะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับนะเดี๋ยวพบกันเช่นเคยครับกับพรุ่งนี้เช้านะครับสนใจรายการใดก็ติดต่อสอบถามได้นะครับเดี๋ยวมาติดตามชมครับว่ามีอะไรมาแบ่งปันกันอีกในยามเช้าๆนะครับนะวันนี้ขอลาไปก่อนครับ พบเจอกันใหม่ครับเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดี